โอเคก็เดี๋ยวก็ปรับดิ ได้เดี๋ยวแม่ปรับให้ ควรจะไปไหนอะ ควรบรรยายหน่อยสิ ไม่บรรยายเหรอ ที่นี่ที่ไหน
โรงแรม
เสื้อชุดว่ายน้ำชุดนี้มันเคยมีกบเรืองแสงอยู่ตรงหน้าอกไม่ใช่เหรอ
เออแต่ว่าผมมันไปกระโดดหนีแล้ว
ไหนดูร่องรอย กบกระโดดหนีไปแล้วอ๋อร่องรอยเหลือแต่ร่องรอย
เพราะว่ามันใช้วิชาหายตัว
<laughs> มันกระโดดหนีพ้นไปแล้วเหรอ
เพราะว่ามันใช้วิชาหายตัวเราไป
ไปทางนี้เราต้องไปด้วยกันพลไม่ทำ
ทางนู้นก็ได้
อย่างนั้น อย่างนี้เขาเรียกเด็กไม่เชื่อฟังหรือเปล่าบอกว่าไม่ทำอย่างนั้นก็ยังจะทำอย่างนั้น เขามาจอดเมื่อเช้าค่ะ ถูกต้องมันจะมี นี่ตรงต้นมะพร้าวของเราเลยเขตขอบเขตเราเลย อ๋อที่ร้านอาหารก็น่าจะมีเขาหาให้ อ๋อเออถ้าไปคุยเองก็จะถูกกว่าเขาบอกเขาพูดอยู่ว่าถ้าหน้าร้านถ้าคุยกันตรงนี้แต่ยังคุยกันไม่ทันจบเขาก็ไปแล้ว ยังคุยกันไม่ทันจบแบบเจ้าของที่จองเขาก็มาแล้วพอดีไง บายพ่อ บาย นู่นไงพ่อ พอนู่น พ่ออยู่นู่น ไฮพ่อ นู่นไงพ่อเขาบายบายมา
แม่ ทำให้หน่อย
ได้ครับเดี๋ยวแม่ปรับให้ครับถอดก่อนก็ได้หลวมเหรอครับเนี่ย
แม่จ๋า
ฮะ
เล่นน้ำตรงนี้เลยนะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
แม่ปรับให้หนู
มานี่ก่อนมานี่ก่อนเล่นด้วยกัน ก็ไปดูก่อนว่าตอนนี้ทะเลเป็นไง
เขาว่า
ถ่ายหน่อยดิบรรยายหน่อยแม่ปรับสายให้น้องก่อน